สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะกรมส่งเสริมการเรียนรู้จัดประชุมผู้บริหารกรมส่งเสริมการเรียนรู้ครั้งที่ 1/2568 เมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมานายธนากรดอนเหนืออธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานการประชุมผู้บริหารกรมส่งเสริมการเรียนรู้ครั้งที่ 1/2568 โดยมีนายเอกราชวีวัฒน์รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่ปรึกษากรมส่งเสริมการเรียนรู้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านผู้อำนวยการกองและกลุ่มที่ตั้งอยู่ส่วนกลางเข้าร่วมการประชุมณห้องประชุมบรรจงชูสกุลชาติชั้น 6 กรมส่งเสริมการเรียนรู้ พร้อมกันนี้ผู้อำนวยการส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดทุกแห่งกรุงเทพมหานครผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขตทุกแห่งตลอดจนผู้อำนวยการหน่วยงานการศึกษาในสังกัดได้เข้าร่วมการประชุมผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting โดยผลการประชุมมีประเด็นที่สำคัญดังนี้ค่ะ 1. กรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้กำหนดวันถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปีพุทธศักราช 2568 โดยขอรับพระราชทานผ้าพระกฐินพร้อมเครื่องบริวารพระกฐินประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อน้อมนำไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ในเทศกาลกฐินณวัดพระธาตุช้างค้ำตำบลในเวียงอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านในวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2568 พร้อมกันนี้ได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานถวายผ้าพระกฐินพระราชทานเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยนายธนากรดอนเหนืออธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้กล่าวเชิญชวนผู้บริหารสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้เข้าร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปีพุทธศักราช 2568 โดยพร้อมเพรียงกัน 2. ที่ประชุมได้มีการรายงานความก้าวหน้าการสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานครั้งที่ 2 ซึ่งกรมส่งเสริมการเรียนรู้และสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติได้มีการดำเนินการจัดสอบเทียบทั่วประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 7-8 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยการสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานครั้งที่ 2 นี้แบ่งเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน 126 คนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 506 คนและระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 970 คนรวมจำนวนผู้ลงทะเบียนเข้าสอบทั้งสิ้น 1,602 คนค่ะ ซึ่งการทดสอบในครั้งนี้พบอุปสรรคในการจัดสอบอาทิ ผู้เข้าสอบมีการขาดสอบเป็นจำนวนมาก ไฟดับ และไม่ปรากฏผลคะแนนสอบของผู้เข้าสอบเป็นต้น ซึ่งสนามสอบและหน่วยสอบทั้ง 77 แห่งได้มีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้จนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ 3. ที่ประชุมได้มีการรายงานการดำเนินงานของห้องปฏิบัติการกลางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือเซ็นทรัลแลบของศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ และศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาทั้ง 19 แห่ง โดยผลการให้บริการระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคม ถึง 22 มิถุนายน 2568 คือ 1. การให้บริการโรงเรียนขยายโอกาสและขาดแคลน รวมไปถึงให้บริการกลุ่มโรงเรียนจำนวน 34 โรงเรียน นักเรียนจำนวน 1,778 คน 2. การให้บริการกลุ่มเป้าหมายอื่น มีผู้เรียนจำนวน 1,001 คน รวมผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมายจำนวนทั้งสิ้น 2,779 คน และผลการดำเนินงานห้องเรียนนวัตกรรมภูมิปัญญา ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 ถึงวันที่ 20 มิถุนายน 2568 มีผู้เข้ารับบริการรวมทั้งผู้เรียนรวมทั้งสิ้น 32,018 คนค่ะ 4. กรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้ดำเนินการจัดตั้งกลุ่มงานจริยธรรมของกรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกันนี้นายธนากรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ได้กล่าวเชิญชวนผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมตลาดนัดคุณธรรมกระทรวงศึกษาธิการ ในวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายน 2568 ณ หอประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการ หรือสามารถรับชมผ่านทาง Facebook Fanpage สท360 องศา ตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึง 12 น.โดยกิจกรรมนะคะประกอบไปด้วยพิธียกย่องและมอบรางวัลกิจกรรม บุคคล หน่วยงานต้นแบบ เพื่อส่งเสริมหน่วยงานในสังกัดและในกำกับกระทรวงศึกษาธิการ ให้ยกระดับเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของกระทรวงศึกษาธิการ กับการขับเคลื่อนคุณธรรมพึงประสงค์ 5 ประการ คือพอเพียง วินัย จิตอาสา กตัญญู และเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ด้วยหลัก 3 มิติ ประกอบไปด้วย น้อมนำหลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และรักษาสืบสานวิถีวัฒนธรรมไทยที่ดีงามต่อไป